So whatever you play, pay with Razer Gold.
อีกชิ้นเดียว อีกชิ้นเดียว โอ้โห เอ้ย สวัสดีครับ กลับมากับผมอีกครั้งนะฮะ กับช่อง KappaBoi และใช่แล้วนะครับ M11 มาแล้วนะครับ rank ก็รีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมไปไต่ rank ให้ rank Ace กันด้วยนะครับ อย่างน้อยนะ อย่างน้อย เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าในกระดานดีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนสังเกตดีๆ เพื่อนจะได้ชุดพิเศษด้วยนะครับ พร้อมๆกับทางด้านของตัว hoverboard แบบพิเศษนะครับ ตราบใดที่เพื่อนๆไต่ rank ถึง Ace ติดกัน สาม ซีซั่นที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนทำครบแล้วก็ได้ของรางวัลครบแน่นอนนะครับ และแน่นอนนะครับว่าของซีซั่นนี้ก็ถือว่าเท่อยู่นะ สวยอยู่นะ โดยเฉพาะปืน เอ็ม จี นี่แหละ โอ้โห โคตรชอบเลย สวยมาก ยังไงก็เอามาใช้แน่นอนนะครับ ที่เหลือก็โอเค โอเคแหละ ใช้ได้ ใช้ได้ แต่เพื่อนๆก็คงสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมล่ะฮะว่า เฮ้ย ผมได้ชุดเหรอ โอเค เดี๋ยวอธิบายอะไรให้ฟัง ถ้าเกิดเพื่อนจำกันได้นะครับ ซีซั่นก่อนหน้านี้มันจะมีไอ้ตรงกระดาน ผมอยู่ประมาณระดับสองเนี่ยแหละ แล้วผมเด้งไปสามขั้น สามแปด เก้าห้า และ หนึ่งร้อยหกสิบ เท่ากับว่าผมได้แลกชุด บอกเลยว่าโอ้โห เป็นชุดที่ผมอยากได้มากจริงๆ แล้วอยู่ๆก็ได้เฉยอย่างงง งงมาก และนอกจากนี้แล้ว ใช่ เพื่อนๆก็คงเห็นหน้ากากกันแล้วนะครับ วันก่อนคือผมก็สุ่มไปแล้วใช่ไหมฮะ แล้วแบบเออ มันติดอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แล้วแบบเออ อยากได้ฮออ่ะ อยากได้ฮอ มันคันไม้คันมือมากเลย ก็เลยสุ่มเอ๊ะสักสิบรอบ แล้วอยู่ๆหัวออกเฉยเลยงงมาก เอ้า หัวออก เอ้า ก็ดีดิ ก็ ก็สวยเลยสิ ผมก็เลย โอ้ ดีดีดี save ตังค์ไปได้อีกจำนวนหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว และแน่นอนนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ เอาให้มันสักหน่อยแล้วกัน สักหน่อย สักหน่อย เอ้ย โอ้โห เห็น เห็น เห็นมันค้างนานๆ นึกว่าจะได้อะไรดีๆเลย เปล่า เปล่า ไม่ได้ โอเค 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 ยังไม่ได้นะ เอาให้มัน reset สักกัน เอาให้มัน reset สักหน่อย เออ เออ เอ้ย เอ้ย โอเค โอเค โอ้โห น่าจะไม่ได้แล้วแหละ สภาพดี ก็คือไม่กะรีให้เลยใช่ไหม คือกะการันตีอย่างเดียวสินะ การันตีก็ได้ การันตีก็ได้ เออ เออ การันตีนั่นแหละ แล้วก็มีไหม โอ้โห โอเค ได้แค่การันตีนะฮะ
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at richman shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com นะครับ
เรามาว่าถึง RP แล้วของที่ มีมาในซีซั่นนี้ดีกว่านะครับ มีอะไรที่น่าสนใจมาบ้าง อย่างแรกเลย Bonus Purchase เมื่อเพื่อนๆทำการเติมเกมแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถได้รับตัวคูปองฟรีนะครับ พร้อมกับชุดนี้แบบฟรีๆเลยนะ พร้อมกับ ยู เอ็ม พี ในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู ซี นะครับ ชุดนี้เลยนะ ถือว่าไม่แย่นะครับ เป็นชุดที่ไม่แย่นะครับ โจ เรียบร้อย Elite Pass โคตรครู โคตรครู เอาเป็น ยู ซี หรือ จี ดี ยู ซี ทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วอย่าลืมนะครับ มาเอาคะแนนตรงนี้ด้วยนะ bonus point ที่เราได้มาจากครั้งก่อนนะครับ ทุกซีซั่นเราก็มาซื้อของด้านข้างอยู่แล้ว เพื่อที่จะอัพเลเวลไปนะฮะ เอาสักทีเลยก็ได้ก็ได้ก็ได้เถอะ <laughs> สี่ขั้นเป็นเลเวลห้าสิบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะเมื่อเก็บครบแล้วเราก็รับของรางวัลให้หมดนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาชุดไหนนะ ส่วนตัวแล้วผมชอบชุดผู้หญิงมากกว่า เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกชุด Elegant Fitness นะครับ เซต เซตที่เราจะได้มาเมื่อเราปลดล็อก Elite Pass นะครับ ก็จะเป็นเซต Ultimate Trendsetter เลยนะ ก็ดูใช้ได้นะครับ ใช้ได้ไม่ได้แย่อะไรมาก พร้อมกับตัวปืน Electrotech นะครับ และถัดมาก็จะเป็นตัวส่วนหมวกกันน็อกนะครับ ก็ถือว่าเก๋ดีเข้ากับชุดมากๆ Emote ฟรี ไม่ต้องซื้อนะครับ อันนี้แจกฟรีนะ ตัวอวตารนะครับ ที่ห้อยกระเป๋า Molotov สวยดี ร่มนะครับ แบบฟรีนะครับ ส่วนหัวและชุดแบบฟรีนะ ที่เขาจะแจก ตัวเครื่องบินนะครับ Crimson Emblem ตัว Emote Block Ahead อันนี้เก๋ดีนะ ผมชอบ ผมชอบ ใช้ได้ อูซี่นะครับ แจกฟรี ตัว เอ็ม สิบหก ที่ผมคิดว่าค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แต่จะมีใครใช้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่กระบอกนี้สวยมาก สวยมาก ใช้ได้เลย แล้วสุดท้ายแล้วก็จะเป็นทางด้านของตัวชุดนะครับ RP ห้าสิบ นะ สองชุดนี้เลย สวยทั้งคู่นะครับ เก๋ทั้งคู่ ของแรกเหมือนเขาจะเอาทรงผมกลับมาให้เราซื้อกันนะ ซึ่งจริงๆแล้วผมมีทั้งสองอันอยู่แล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วทำไมเขาต้องใช้หน้าผู้ชายด้วยวะ แล้วมีกล่อง RP ที่เราสามารถแบนได้ด้วยนะครับ เป็นของซีซั่นสอง ห้า และ สิบสอง นะครับ แต่นั่นแหละ เรามาลุ้นอันนี้กันสักหน่อยดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราโชคดีนะครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตัวชุดแดงอีกชุดหนึ่งนะ แต่ว่าผมอยากได้หัวนี้มากกว่า หน้ากากมันเท่ สักหน่อย สักหน่อย อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เอางี้เลยเหรอ เริ่มมาสามเลยเหรอ สามอีกสักรอบป่ะ ไม่ ไม่ แตก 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 ไม่เป็นไร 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 ได้ดิ ได้ดิ เออ แตกสักรอบไป โอเค แล้วตอนนี้ผมไปต่อไม่ได้นะ ผมต้องรอ รอคะแนนก่อน รอคะแนนก่อน ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร รอได้ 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 ทำของประจำวันนิดหน่อย เผื่อได้ของดี รวมถึงทางด้านของชุดด้วย อยากให้มันจบๆไปนะสำหรับกระดานนี้ สักหน่อยนะ เผื่อได้ของแดงอีกสัก หรือถ้าออกชุดเลยจะดีมากหรือปืนนะ ถ้าออกชุดหรือปืนเลยคือจบอะฮะ คือจบเลย จบเลยชีวิตผมเนี่ย แม่งเลยหมดเนื้อหมดตัว ออกเถอะ โห ไม่ออก อยากได้เหรียญเร็วๆอ่ะ ขอสองเหรียญเร็วๆได้ไหม สามพัน ยู ซี นะ ขอร้องละ จะได้จบๆจริงๆ อยากให้มันจบภายในคลิปนี้ อีอย่างนี้แหละ ต้องอย่างนี้ อีก อีกอันหนึ่งได้ไหม ขออีกอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่ง ขออีกอันนะ กระเป๋าก็ได้ อุ้ย มันค้างนานมากเมื่อกี้ เอ้ย ได้ปะ ไม่ได้ว่ะ คือหลังจากสโมกมีโอกาสจะได้อยู่นะ หลังจากของชมพู เอ่อ โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ดูร่ม อีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น อีกแค่ โอ้โห ไม่ได้ละ จบกัน อีกชิ้นเดียว อีกชิ้นเดียว โอ้โห เอ้ย ผมนึกว่าเป็นรายวัน ถาวรเหรอ <laughs> อะไรกันเนี่ย อ่ะ แลกชุดก่อนเลย แลกชุดก่อนเลย ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมจะเอา คือผมแลกร่มได้ แล้วจากนั้นก็ค่อยไป emote ใช่ไหม emote มันไม่มีให้แลก แต่มันร่มมีโอกาสให้แลก ขำๆทีละรอบเผื่อ เผื่อได้ คือ ไม่น่าได้ ผมว่าไอ้ส่วนอย่างนี้ไม่คุ้มอะ แม่ง แม่งอย่างเกลือเลย ทีละรอบนี่แม่งโคตรเกลือเลย ผมก็ต้องกลับมาสุ่มให้มันครบ ไม่งั้นมันก็เสียดาย เสียดาย emote อะ โอ้ย ชีวิตแม่งเอ้ย เติมก็ได้ว่าเติมตอนนี้เลยก็ได้แม่งเอ้ย อะไร ทำไมไม่ไม่ออกออกก็ก็จบแล้วเนี่ย ทำไม นะ ถ้าออกชุดนี่ผมจะเซ็งมากเลยนะ แต่มันคงไม่ออกชุดหรอก มันยาก ยาก ยาก อย่าไปคิดมาก ผมไม่น่ารีบซื้อชุดเลย พอดีผมเห่อนิดหน่อย แต่ถึงแม้จะไม่ซื้อชุดคือแบบ เอ้ย แต่มันก็ เออ ช่างมันเถอะ ออกเถอะ รอบสุดท้ายแล้ว อย่าให้ต้องเติมเพิ่ม <laughs> เหมือนเกมมันรู้ หรืออีกรอบหนึ่งมา โอ้โห โอเค อีกไม่กี่รอบเท่านั้นแหละ กลับมาแล้วนะ แต่ถือว่าวันนี้คุ้มนะ คุ้มมากเลยนะฮะ ผมเชื่อว่าสุ่มทีละรอบน่าจะเพียงพอแล้ว แต่ถือว่าวันนี้คุ้มจริง คุ้มจริง คุ้มกว่าที่คาดไว้นะฮะ สามร้อยรอบก็ได้เกือบครบแล้วนะครับ สามร้อยกว่ารอบก็คือครบแล้วแหละ อันนี้น่าจะรอบสุดท้ายของจริงละ ปัง ขอบคุณ perfect โอเค แลกให้หมดนะครับ แลกให้หมดทุกอย่าง สรุปก็คือนะครับ โดยรวมแล้วหมดไป สามร้อย รอบนะฮะ สิ่งที่เราได้กลับมานะครับ ก็คือทุกอย่างเลย สามร้อย รอบได้ทุกอย่างจริงๆนะครับ ซึ่งเราสุ่มได้นะครับ ย้ำว่าสุ่มได้นะ กระเป๋า สอง ครั้ง เอ็ม สี่ หนึ่ง ครั้ง ส่วนหัว หนึ่ง ครั้งนะครับ นั่นคือทั้งหมดที่เราสุ่มได้ โคตรเท่ โคตรเท่เลยครับ โคตรเท่ ไม่รู้เพื่อนๆจะหมดกันเท่าไหร่ แต่ผมก็หมดประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เย้อ๋อใช่ แถมนิดหน่อย อย่าลืมไปแลกของ background รางวัลนะฮะ ใน อีวาเจลิน นะครับ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ โคตรเท่ เป็นไง เท่ไหม เท่ไหม เท่ไหม